อยู่ราชบุรีไม่มีคำว่าแย่มีแต่แย้แย้แย้ไปดูแย้กันจ้า เราขับรถมาบนถนนเพชรเกษมมาถึงแยกห้วยชนสีแล้วก็เลี้ยวขวา เราก็จะตรงไปที่ตำบลทุ่งหลวง ระยะทางประมาณ 1.5 กิโลเมตร ขับตรงไปอย่างเดียวประเดี๋ยวหนึ่งด้านขวามือเราจะมองเห็นโรงเรียนวัดเขาพระเอกส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นซอยเลี้ยว เราก็เลี้ยวซ้ายไปเลย ตรงไปประมาณไม่ถึง 2 กิโลเมตรนะหมู่ 9ตำบลทุ่งหลวงเนี่ยก็ถามหาคุณลุงประจวบจ้าคุณลุงประจวบบ้านที่มีแย้นะมีแย้นะอยู่ไหนจ้าคาดว่าจะเป็นเป้าหมายของเราได้แย้จ้าแย้ มาหาแย้ <laughs> อุ้ยถนนหนทางดูชอุ่มชุ่มชื่น ดีจังเลยดูเย็นจัง ไม่แปลกใจหรอกถ้าแย้ช่วยแย้ แย้อยู่ข้างหน้าหนึ่งตัวไอ้หนูข้ามถนนนะลูก โอ้พอลงรถมาต้อนรับเลยจ้าสองตัวบักเอก <laughs> และแล้วเราก็มาถึงบ้านคุณลุงประจวบที่เราตามอยู่ในข่าวเนี่ยเห็นเขาบอกว่าบ้านคุณลุงเนี่ยมีแย้นับพัน สอบถามก็ทราบมาว่าคุณลุงเนี่ยเอามาปล่อยเลี้ยงไว้เองนี่แหละโหบริเวณบ้านก็ชะอุ่มชุ่มชื้นต้นไม้เยอะแยะ คุณลุงอยู่กับคุณป้าซึ่งเป็นภรรยาแล้วก็ลูกอยู่กันแบบเรียบง่าย เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูจะเจอแย้โอ้ยนั่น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 อุ้ยสวัสดีค่ะหูยตัวใหญ่เชียวนะเธอ สีข้างเป็นสีส้มเดี๋ยวตัวผู้ ตัวผู้คุณป้าบอกว่าเป็นตัวผู้หูยเห็นเต็มตาเลยจ้านี่โอ้ลงรู เดี๋ยวนี่นี่นี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเห็นโผล่หัวไหมเนี่ยโอ้โห หน้าตีดูดูหนูมองไปเนี่ยโอ้โห สลอนเลยนี่นี่นี่มองไปนี่ สลอนเลยจ้า คุณป้าบอกว่าวันเนี้ยแดดไม่ค่อยออกหล่อนก็เลยออกมาไม่เยอะเท่าที่ควรนี่ขนาดไม่เยอะนะไอเราแรกเห็นเนี่ยยังตื่นตะลึงเลยและไอความที่ว่าสัญชาตญาณของสัตว์ในเวลาเห็นผู้คนผ่านไปผ่านมาโดยเฉพาะคนแปลกหน้านี่เขาก็จะรีบวิ่งลงรูนะคะเขาก็จะรีบวิ่งลงรูดูซิเนี่ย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 โอ้โหแล้วรูแย้แต่ละรูเนี่ยเขาก็จะอยู่ใกล้ๆกันรูแต่ละรูเนี่ยก็จะบ่งบอกเลยว่าขนาดของแย้แต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงมีทั้งตัวขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กขนาดจิ๋วครอบครัวแย้นี่เต็มไปหมดรูก็เต็มไปหมดทั่วๆบ้าน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
โอ้ย แย้เยอะมาก เยอะยังไม่เยอะธรรมดา ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่มาก แล้วรูเขานะ จะอยู่เต็มพื้นที่บริเวณบ้านไปหมดเลยเห็นบอกว่าใครมาใครไปก็ให้ดูอย่างเดียวเพราะว่าเหมือนเป็นเขตอภัยทาน เลี้ยงดูเขาให้ชีวิตเขาได้เติบใหญ่กินแมลงกิน ซากผลไม้กินอะไรอยู่แถวนี้ น่าชื่นชมอ่ะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูตามรูตามอะไรแต่เขาไม่ให้ใกล้พอเดินเข้าไปใกล้เขาเนี่ยเขาจะหนีลงรูเลยจ้า ตัวใหญ่มาก เอาว่าไงจ้ารูปหล่อออกมาสิออกมาสิออกมาสิอ่ะอาจจะเอ๋นี่น่าจะเป็นคุณผู้หญิงแหละไม่มีสีส้มอยู่ข้างๆเนี่ย แล้วก็นี่เป็นคุณผู้ชาย คุณผู้ชายไหมคะ หล่อเชียว นี่แล้วใครมาแอบกินแตงโมอยู่ตรงนี้นะ <laughs> พอทักหน่อยก็ทำเป็นเขินลงรูซะงั้น
โอ้ตัวเบ้อเริ่ม เห็นแต่หัว เห็นแต่หัว อันฮิฮิฮิ
อุ้ยน่ารักนะนี่ น่ารักนะเนี่ย เฮ้ย นั่นน่ะ นั่นน่ะ จะบอกว่าวันเนี้ยแดดไม่ออกเลยมันครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเนี่ย แย้ก็เลยออกมาน้อยแต่ขนาดน้อยนี่เราก็ยังตื่นตาตื่นใจอยู่เนี่ยนานๆจะไม่เห็นแย้แบบเนี้ยต้องขอขอบพระคุณคุณป้ามากเลย ถ้าใครอยากจะมาชมแย้บ้านคุณลุงประจวบเนี่ยหมู่ที่ 9 ตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีก็มาได้นะจ้าดูคลิปนี้แล้วก็คงมาง่าย มาชื่นมาชมมาช่วยกันอนุรักษ์แย้รับรองเรื่องแย่ๆไม่มีแน่นอนจ้า